อ่ะครับก็สวัสดีไปยังทุกคนนะครับผมเจอกันกับผมกับช่อง PotaePUF คลิปนี้จะมาพูดถึงเกี่ยวกับสรุปข่าวเกมในช่วงรอบวันที่ผ่านมานะครับจะมีข่าวอะไรบ้างเดี๋ยวมารอดูกันเข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยนะครับอ่ะไม่เสียเวลาเดี๋ยวเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยนะครับอ่ะไปกันเลยครับไปกันเลย PotaePUF Shop ขายโค้ดเกม Steam EA Rockstar Ubisoft ราคาถูกและขาย Steam Wallet ในโซนไทย สนใจสั่งซื้อได้ที่ Facebook Page PotaePUF Shop ขายเกมราคาถูก ลิงก์อยู่ใน Description ครับผม นะครับข่าวแรกอันนี้ก็ จะมาพูดถึงเกี่ยวกับตัวอย่างสุดท้ายของเกม Dragon Age The Veilguard ครับก่อนที่เกมจะวางขายจริง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะครับถ้าอิงจากที่ผมอัดคลิปตอนนี้เนี่ยเหลือเวลาประมาณหนึ่งสัปดาห์ครับก่อนที่เกม Dragon Age The Veilguard ก็จะวางขาย ซึ่งตอนนี้ทีมงาน BioWare ก็ได้ปล่อย trailer ตัวล่าสุดออกมาแล้ว โดยในตัว trailer เนี่ยก็จะเต็มไปด้วยฉาก cinematic เดือดๆ และก็ฉากต่อสู้บอสที่คนเล่นจะได้พบเจอในเกมนะครับ ดังนั้นแล้วใครที่ตั้งใจจะซื้อเกมนี้นะครับ หรือว่าใครเป็นแฟน Dragon Age อยู่แล้ว และไม่อยากโดน spoil เท่าไหร่ก็ข้ามไปก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าอีกไม่นานเกมก็จะขายแล้วครับผมจะได้แบบเสพในเรื่องเกมเต็มๆนะครับ แล้วก็ Dragon Age The Veilguard ครับจะวางขายวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ทั้งบน พี เอส ห้า Xbox Series และก็ พี ซี นะครับ ส่วนถ้าเกิดมีคะแนนรีวิวประกาศออกมาแล้ว เดี๋ยวทาง PotaePUF ก็จะมาอัปเดตให้ทราบกันอีกทีในอนาคตนะครับ ข่าวต่อไปครับ อันนี้ก็เป็นข่าวที่หลายคนน่าจะรอกันอยู่ ผมก็ยังรอเกมนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ กับ Telltale Games ครับ ออกมาสยบข่าวลือว่าการสร้าง The Wolf Among Us ภาค สอง ยังดำเนินต่อไป และไม่มีแผนยกเลิกพัฒนาเกมนี้นะครับตัวแทนของ Telltale Games ครับออกมาปิดข่าวลือว่าการพัฒนาเกม The Wolf Among Us สอง ยังดำเนินต่อไปครับ หลังมีรายงานจากกระทู้ Reddit อ้างว่าการสร้างเกมมีแต่ปัญหาและกำลังเตรียมยกเลิกการพัฒนาในอนาคตอีกไม่นานนี้ฮะซึ่งตัวแทนจากทาง Telltale กล่าวไว้ว่า เนื่องจากเป็นกฎเราจึงไม่สามารถแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับข่าวลือที่ไม่มีหลักฐานได้ แต่ครั้งนี้เราต้องบอกว่าการพัฒนา The Wolf Among Us สอง ยังดำเนินต่อไป และเรามีความตื่นเต้นที่จะแชร์ข่าวสารเกี่ยวกับเกมนี้ให้กับแฟนๆของเราได้รับรู้เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมแล้วนะครับ เดิมที The Wolf Among Us สอง ครับมีกำหนดจะวางขายภายในปี สองพันยี่สิบสาม แต่ทาง Telltale Game ตัดสินใจเริ่มวางขายเกมดังกล่าวเป็นปี สองพันยี่สิบห้า อ้างอิงจากประกาศ delay ครั้งล่าสุด ทีมงานบอกว่าสาเหตุที่เลื่อนขายเกม เพราะตัวเกมเปลี่ยนไปใช้ Unreal Engine ห้า ถึงแม้อยากทำเกมให้ออกมามีคุณภาพสูงเกินความคาดหวังของแฟนๆ แต่ก็ไม่อยากให้พนักงานต้องทำงานหนักกับเกมนี้ด้วยเช่นกันนะฮะสำหรับ The Wolf Among Us สอง ครับ จะลงให้กับ พี ซี พี เอส สี่ พี เอส ห้า Xbox One และก็ Xbox Series นะครับ แต่ว่าข้อมูลในส่วนนี้อาจมีการเปลี่ยนแปลงในอนาคต ถ้ามีข่าวข่าวยังไงเดี๋ยวจะมาอัปเดตกันอีกทีนะครับผม ข่าวต่อไปครับ อันนี้ก็มาอัปเดตกันสักหน่อยครับผม เป็นควันหลงจากงาน Monhan Showcase ก่อนหน้านะครับสำหรับ Monster Hunter Wilds ครับ จะมี demo ให้ทดลองเล่นฟรีบน พี ซี และคอนโซล หนึ่งถึงสี่ พฤศจิกายนนี้นะครับ ตอนนี้นะครับทาง Capcom ประกาศอย่างเป็นทางการใน Monster Hunter Wilds Showcase ครับ เป็นอีเวนต์เปิดเผยข้อมูลใหม่ล่าสุดเกี่ยวกับซีรีส์ล่าแย้นะครับว่าจะมี demo ของ Monster Hunter Wilds ให้ทุกคนได้ลองเล่นฟรีบน พี เอส ห้า Xbox Series และก็ Steam นะครับ โดยจะเป็น Open Beta Test ที่รองรับการเล่นข้ามแพลตฟอร์มด้วยนะครับ โดยผู้เล่นทั่วไปจะได้เล่นบน พี เอส ห้า Xbox Series X S และก็ Steam ตั้งแต่เวลา สิบ โมงเช้าของวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน จนถึง เก้า โมงเช้าของวันที่ สี่ พฤศจิกายนตามเวลาประเทศไทยครับ ส่วนผู้ที่เป็นสมาชิก PlayStation Plus จะได้สิทธิ์เล่นก่อนบน พี เอส ห้า ในตอน สิบ โมงเช้าของวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม จนถึง เก้า โมงเช้าของวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมตามเวลาประเทศไทยนะครับ โดย demo ตัวนี้จะให้ผู้เล่นได้สร้างตัวละครนักล่าของตัวเองทำภารกิจล่าโดชากุม่าและก็ได้เห็นเนื้อเรื่องบางส่วน ซึ่งผู้ที่เข้าร่วมเล่น demo ครั้งนี้จะได้รับรางวัลเป็น Pendant Palico Teddy และก็ item pack สำหรับเอาไปใช้ต่อในตัวเกมเต็มนะครับสำหรับ Monster Hunter Wilds ครับ จะวางขายบน พี เอส ห้า Xbox Series และก็ Steam ในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า ครับ แฟนเกมล่าแย้ไม่ควรพลาดนะครับผม ข่าวต่อไปครับ อันนี้ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับเรื่องของการเอาเกมใหม่ไปลง Game Pass นะครับ กับนักวิเคราะห์เชื่อครับ Game Pass จะมีผู้ใช้เพิ่มขึ้นประมาณ สองจุดห้า ล้านถึง สี่ ล้านคนจากการเปิดตัว Call of Duty Black Ops หก นะครับ ทางคุณเพียร์ส ฮาร์ดิงโรครับ นักวิเคราะห์ตลาดเกมจากบริษัทแอมแปร์ตอบคำถามกับสื่อ Game Industry นะครับผม เชื่อว่าการเปิดตัว Call of Duty Black Ops หก จะส่งผลให้มีผู้ใช้ Game Pass เพิ่มขึ้นประมาณ สองจุดห้า ล้านคน และมีคนสมัครระดับ Ultimate เพิ่มขึ้นจากปกติถึง สิบเปอร์เซ็นต์ครับ ซึ่งคุณ Harding Low ย้ำว่าคนเล่น Black Ops หก ที่เล่นผ่าน Game Pass จะมาจากทั้งกลุ่มคนที่สมัครครั้งแรกจริงๆ และกลุ่มคนที่เป็นสมาชิกอยู่แล้ว แต่ได้อัปเกรดเป็นระดับ Ultimate เพื่อเข้าถึงเกมดังกล่าวทั้งบน พี ซี และก็คอนโซล Xbox นะครับ ส่วนทางคุณ Michael Pachter ครับนักวิเคราะห์การตลาดจากบริษัท Wedbush ครับ เชื่อว่า Game Pass จะมีผู้ใช้เพิ่มประมาณ สาม ล้านถึง สี่ ล้านคน เพื่อเล่น Black Ops หก แต่ไงก็ตามครับ ยอดขายเกมดังกล่าวจะลดลงตามมา หลังจากเรียนรู้ว่ามีผู้เล่นเพียง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นที่จะสมัคร Game Pass เพื่อเล่นเกมนี้แล้วค่อยซื้อ Black Ops หก ในภายหลังครับ อย่างที่หลายคนทราบกันดีครับผมสำหรับ Black Ops หก เป็นเกมภาคแรกของตระกูล Call of Duty เปิดให้เล่นในบริการอย่าง Game Pass ตั้งแต่วันแรกที่เกมวางขายทำให้ภาคนี้ได้รับความสนใจจาก player หลายกลุ่มเลยครับ รวมถึง Harding Low ก็กล่าวเสริมว่าเนื่องจาก Black Ops หก เป็นเกม Live Service อยู่แล้ว จึงเชื่อว่า Activision คาดหวังว่ารายได้ของเกมนี้จะมาจาก Microtransaction และการอัปเกรด Game Pass เพื่อทดแทนรายได้จากการขายเกมที่หายไปนะครับสำหรับ Call of Duty Black Ops หก ครับ วางขายแล้ววันนี้ครับผมบน พี ซี พี เอส สี่ พี เอส ห้า Xbox One Xbox Series และก็ Game Pass นะครับผม และ Game Pass ในไทยก็เล่นเกมนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับ ใครสนใจก็ไปหามาเล่นกันได้เลยครับผม และก็ปิดท้ายด้วยข่าวนี้ก็แล้วกันครับผมข่าวที่ไม่ดีเท่าไหร่สำหรับทาง Ubisoft ครับกับทีมงาน Baldur's Gate สาม ครับวิจารณ์ Ubisoft จากเกม Prince of Persia ภาคล่าสุดที่ขายไม่ดี เพราะใช้แผนธุรกิจเน้นทำยอดคนสมัครรายเดือนนะครับสำหรับคุณไมเคิลดูสครับตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายจัดจำหน่ายเกมจาก Larian Studio หรือทีมงาน Baldur's Gate สาม ได้ทำการวิจารณ์ Ubisoft ว่าสาเหตุที่เกม Prince of Persia The Lost Crown มียอดขายไม่ดีเนี่ยมาจากการที่บริษัทใช้แผนธุรกิจที่ล้มเหลว ด้วยการเน้นทำยอดคนสมัคร Subscription เกมแบบรายเดือนมากกว่าการทำยอดขายเกมแบบปกตินะครับ ซึ่งคุณดูสบอกว่าการใช้กลยุทธ์ดังกล่าวเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้มีช่วงเวลาหนึ่งที่หลายเกมของ Ubisoft ต้องเลิกวางขายใน Steam และนำเกมของพวกเขามาวางขายเฉพาะร้านค้าของเขาเอง และเปิดให้เล่นบนระบบ Subscription เกมรายเดือนของ Ubisoft เท่านั้น ซึ่งในที่นี้หมายถึง Ubisoft Plus นะครับ นอกจากนี้คุณดุสก็ยังบอกว่าแผนธุรกิจเน้นทำยอดคนสมัคร Subscription มากกว่ายอดขายเกมทำให้บริษัทต้องทำเกมเน้นปริมาณมากขึ้น เพื่อให้การบริการ Subscription ของพวกเขามีเกมให้เลือกเล่นมากที่สุด ซึ่งคุณดูสก็มองว่ามันเป็นกลยุทธ์ที่ล้มเหลว เพราะต้องทำงานหนัก แต่มีผลตอบแทนที่ไม่คุ้มค่าครับรวมถึงคุณดูสก็ได้วิจารณ์คำแถลงการของคุณฟิลิปเป้เทมเบลครับจาก Ubisoft ที่เคยบอกว่าเกมเมอร์ ควรเคยชินกับการไม่ได้ครอบครองเกม เป็นการโต้กลับถ้าว่าถ้างั้นเนี่ยนักพัฒนาควรเคยชินกับการไม่มีงานทำหากพวกเขาสร้างเกมที่ได้รับคำชมเชยจากนักวิจารณ์ด้วย เนื่องจากเกมทำยอดขายได้ไม่ดีครับ แม้ว่ากระแสตอบรับมันจะดีเหมือนกับ Prince of Persia The Lost Crown ที่วางขายไปนะครับ ปัจจุบัน Prince of Persia The Lost Crown ครับได้วางขายไว้ในแพลตฟอร์ม Steam แล้ว แต่ยังไม่มีความชัดเจนว่าการวางขายเกมบน Steam เนี่ยจะช่วยกอบกู้ยอดขายของเกมได้หรือไม่รวมถึงก็มีหลายเกมจาก Ubisoft ที่ก็เริ่มเอาเกมมาลง Steam เร็วขึ้นด้วยนะครับ รวมไปถึง Ubisoft Plus ในไทยก็ยังเล่นไม่ได้นะ แต่ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรจนถึงตอนนั้นถ้าหากมีข่าวสารเกมที่น่าสนใจทาง PotaePUF จะมาอัปเดตกันอีกทีในอนาคตนะครับผมคิดเห็นยังไงก็มาคอมเมนต์กันได้ครับ แล้วก็ผิดพลาดตรงไหนประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ไว้ด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อให้ไม่พลาดคลิปต่างๆของทางช่องผมครับ แล้วก็สมัคร member กันมาได้นะครับผม ห้าสิบ บาทต่อเดือนพร้อมสิทธิพิเศษมากมาย และก็สามารถส่ง Super Thanks เป็นกำลังใจให้กันได้ครับ PotaePUF ไปก่อนนะครับผม เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ไปแล้วครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่ครับ